ล่างล่างล่างแค่สี่สิบ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ
หกอ่ะหกสิบล่างของเราอ่ะสี่สิบห้าสิบแปดสิบ
วันนี้เราอยู่ศูนย์การเรียนรู้พระเครื่องไทยนะครับ
เครื่องศูนย์แปด
วิทยาลัยช่างสระบุรีนะครับ วันนี้ผู้อำนวยการก็
แต่ของเราคุณกลับไปที่คุณลงหกสิบแล้วนะคุณลุง
ให้เกียรตินะครับมา
ผมหลาย
เรียกเรียกลุงเลยเสียเลยอะ
ร่วมเปิด ในการสอนครั้งนี้นะครับนะครับ
เขาเขาเขามีสื่อไม่ให้เรียกลุง
เดี๋ยวจะไปดูชมบรรยากาศในการเรียนการสอนไปพร้อมๆกันนะครับ
คุณลูกค้า
เอาเนาะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ ทุกท่าน ผม นายชัยวัฒน์ พรแสนผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรี ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ รั้ววิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีของเรา ก่อนอื่นต้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็ ทุกๆคนที่ให้เกียรติ มา เรียนรู้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีของเราจะขออนุญาตแนะนำบริบทของวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีสักเล็กน้อยแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเรื่องของหลักสูตรนะครับ วิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีของเราเป็นสถานศึกษาสังกัดของรัฐบาล สังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัด สระบุรีครับสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สารพัดช่างสระบุรีของเรามีเนื้อที่อยู่ประมาณสิบไร่โดยการบริจาคโดยคุณจรูญจึงยิ่งเรืองรุ่งเป็นข้าบดีในจังหวัดสระบุรีสมัยนั้นจัดตั้งเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พฤษภาคมปีนี้ ครบยี่สิบเก้าปีบริบูรณ์เดือนนี้นะครับสามสิบนี้นะครับก็จะมีวันสถาปนาที่จะจัดขึ้นวันที่สามสิบตรงกับวันศุกร์ก็ ถ้าทุกท่านสะดวกก็จะเรียนเชิญมาร่วมงานนะครับ บุคลากรทั้งหมดมีอยู่ด้วยกันห้าสิบท่านรวมทั้งผมนักการภารโรงคุณครูเจ้าหน้าที่ห้าสิบชีวิตด้วยกัน ปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีของเรามี ระดับปวชประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวส ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาที่เปิดสอนประเภทวิชาอุตสาหกรรม ยนต์กลเชื่อมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทพาณิชยกรรมคอมธุรกิจดิจิทัลเทคโนโลยี สารสนเทศการจัดการการบัญชีอันนี้พาณิชยกรรม ประเภทที่สามประเภท ศิลปะ มีเรื่องของพระเครื่อง มีเรื่องของพระเครื่องเรื่องการพิมพ์นะครับที่จะพูดถึง ประเภทที่สี่ก็คือค้ากรรมค้ากรรมอาหารค้ากรรม เกี่ยวกับเรื่องของความงามเรื่องของเสริมสวยตัดผมก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ประเภทวิชาที่สำคัญภารกิจของวิทยาลัยสารพัดช่างเนี่ย จะเน้นเรื่องของการสอนวิชาชีพระยะสั้นให้กับประชาชนทั่วไปให้กับคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยอันนี้คือบริบทแล้วก็ลักษณะเด่นของวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีซึ่งจะแตกต่างจากเทคนิคอาชีวะการอาชีพ หรือเทคโนโลยีและการจัดการหรือเกษตรเทคโนโลยีอันนี้ต่างนะเพราะฉะนั้น นี่คือเอกลักษณ์ของวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีของเรา ปัจจุบันนี้อย่างที่ท่าน นักเรียนนักศึกษาได้มา เรียนรู้กันก็คือ ได้ร่วมทำความร่วมมือกับสมาคมพระเครื่องยอดนิยมแห่งสยามโดยท่านนายกสมาคมคือท่านปลัดเศรษฐวุฒิท่านอาจารย์เศรษฐวุฒิอีกนัยยะหนึ่งท่านก็เป็น กูรูหรือว่าเป็นครูภูมิปัญญาของวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีของเราที่เราได้เรียนเชิญท่านมาเป็นครูภูมิปัญญาหรืออาจารย์สอนในสาขาศิลปกรรมงานพิมพ์หรือเรื่องของวิไลวิชาพระเครื่องไทยและได้ที่ผ่านมาได้เปิดสอน หลักสูตรของพระสมเด็จไปแล้วห้าวัดปัจจุบันได้พัฒนาหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยแยกวัดก็คือใช้เวลาประมาณ หนึ่งวันประมาณหกชั่วโมง พระเครื่องที่พัฒนาไปแล้วก็คือเรื่องของพระสมเด็จวัดระฆัง พัฒนาหลักสูตรที่สองก็คือพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเดี๋ยวก็จะมีอีก หลายๆวัดที่เป็นพัฒนา หลักสูตรขึ้นมาร่วมกับ กูรูทั้งหลายร่วมกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เรื่องของของทางสารพัดช่างก็เรื่องของการทางด้านวิชาการการวัดประเมินผลการใช้หลักสูตรการใช้สื่อประมาณอย่างนี้นะครับที่ได้ร่วมมือกับทางสมาคมและก็วิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งของท่านนายกสมาคมและก็กรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติกับวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีของเรา ได้มาพัฒนาหลักสูตรร่วมกันและก็เป็นสิ่งที่ดีงามที่เราจะรักษาเรื่องของพระเครื่องไทยและก็เป็นประโยชน์ต่อลูกต่อหลานต่อเยาวชนต่อคนรุ่นหลังต่อต่อไปโดยไม่มีวันจบสิ้นขอบพระคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
แล้วรุ่นรุ่นที่แล้วจะเป็นเรื่องของสามท่าน
อ๋อ
สามท่านเดี๋ยวท่านมอบมอบมอบ
ให้ให้
อ๋อ
นะ อ่าเชิญอาจารย์
อันนี้อันนี้รุ่นที่แล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
รุ่นรุ่นที่แล้ว
อ้าว พูดผิดเนี่ยนึกว่าวัดระฆังรุ่นที่แล้วรุ่นชัยโย
ไม่มันมีวัดระฆังไปแล้ววัดเกต
วัดระฆังไปแล้ว
วัดวัดระฆัง
ไปแล้ว
วัดเกตแล้วก็อันนี้
เกต วัดอ๋อบาง
บางพรม
บางพรมค่ะ
พรมอ๋อโอเคครับ
เนาะ ติดที่เดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสอง
มอบใบประกาศรุ่นที่แล้วนะคะ
ประกาศรุ่นที่แล้วครับผม
ใช่ค่ะเกตชัยโยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะอันนี้รุ่นที่แล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับเรียบร้อยครับ
รุ่นต่อไป
เชิญเลยค่ะคนท่านต่อไปเลยค่ะ
อันต่อไปถือไปด้วย
ยินดีด้วยครับ
มีวัด
นี่เป็นสทเนี่ย
ครับที่ที่ขอโทษมาให้
สทค่ะ
ครับอ่ามองมองกล้องครับ
เฉลิมฉลองกันหรือยังเอ่ย
ยินดีด้วยครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
ได้เหมือนกันครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ผมอยู่สระบุรีถนน
คนนี้
อ่าเชิญเชิญ
อ๋อครับครับ
โครงการ
อ่าอ่านี่
โทรศัพท์
มองมองกล้องหน่อยครับ
พนักงานโครงการ
มองกล้องเลยครับมองกล้องเลยครับ
อ่า อ่า
มาเป็นนักเรียน
หลัง
อ่ะมองกล้อง
พลเมือง
นักเรียนวิวัฒน์พลเมือง
ครับ
เป็นเจ้าใหญ่ของโทรศัพท์
มาทุกเรื่อง
มีปัญหา อะไรนะ
ดีๆ
ที่ อ่าอันนี้
เอ็น
โอ้โห
อ่า
ที
ถามว่า
อันนี้คนหม้อแกง
อันนี้เขียว
เขียวใหญ่เขียวใหญ่อร่อยมาก
เขียวใหญ่กับกาลเกตรู้จักไหมกาลเกตอ่ะ
เออ
กาลเกตนะคะอ๋อ
โอเค
เขียวใหญ่รู้จัก
อร่อย
กาลเกตจะลูกเล็กอะที่สุกอะครับกาลเกต
ไหนไหน
ทานได้เลย
หอมครับ
อ๋อ หรือ
เดินทางมา
กี่คน
คนเดียวคนเดียว
เพราะว่าหนูจะได้เตรียมข้าวเตรียมข้าว
อาหารก็คือตามนั้นอ่ะเออก็คือเดี๋ยวก็